ชวนมาติดตามบรรยากาศการฉายภาพยนตร์เรื่องเวลาหรือว่า Anatomy of Time โดยผู้กำกับเก่ง จักรวาลได้ในรอบสื่อมวลชนในไทยเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ค่ะ ซึ่งอย่างที่แจ้งกันไปนะคะว่าตั้งแต่ลัดฟ้าไปเปิดตัวที่เวนิส อิตาลี หนังก็กวาดรางวัลอย่างต่อเนื่อง เป็นที่มาได้รับความสนใจล้นหลามจากคนดังวงการหนังไทย ที่ตบเท้าร่วมพิสูจน์ผลงานเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกคนดังอย่างพีช พัชระดารารุ่นใหญ่นะคะอย่างทองขาว ภัทรโชคชัย หรือว่าชัย ขุนศรีรักษาค่ะ ผู้กำกับชื่อดังอย่างเป็นเอกรัตนเรืองและก้องฤทธิ์ดี นักวิจารณ์หนัง ซึ่งก็มีแฟนๆติดตามผลงานมากมาย รวมไปถึงพิช ออกัสด้วยค่ะ สำหรับหนังเรื่องเวลานะคะเรื่องราวของหญิงชราผู้ทำหน้าที่ดูแลสามี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ได้ย้อนรำลึกไปถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ซึ่งเก่ง จักรวาลเผยที่มาของผลงานเรื่องนี้นะคะว่าต้องการจะสะท้อนถึงความมีอยู่และเป็นธรรมชาติของเวลาให้ผู้ชมได้ขบคิด และยอมรับกับทีมข่าวว่าดีใจกับทีมงานในที่สุดหนังก็ได้มาชนโรงฉายในไทยแล้วค่ะ รวมทั้งสนุกกับการรับฟัง feedback ของผู้ชมชาวไทย ที่มีมุมมองต่างจากคนตะวันตกที่ได้ชมกันก่อนอย่างชัดเจนค่ะ
ดีใจแทนนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่แบบเขาได้เห็นผลงานตัวเองในในโรงภาพยนตร์อันนั้นน่าจะเป็นแบบสิ่งที่น่าจะดีที่สุด สำหรับหนังเรื่องนี้ อย่างพี่ต้อมเป็นเอกรัตนเรืองนะฮะเขาก็บอกว่าสำหรับเขามันมันคือหนังรักเลย มันคือหนังจะเรียกว่าหนังอะไรอ่ะหนังไม่รักดีกว่าหมายถึงหนังที่คนที่ไม่รักกันต้องมาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันเลยทำให้เห็นความสัมพันธ์ว่าถ้ามันไม่ใช่ความรักแล้วอะไรที่ทำให้คนต้องอยู่ด้วยกันถือว่าเป็นเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมนะเพราะว่าใน setting ของฝรั่งเนี่ย เรื่องเหล่านี้มันเป็นมันเป็นคำถามที่ที่เขาไม่เข้าใจ culture ของคนเอเชียว่า เวลาเราเห็นคนแก่อยู่ด้วยกันต้องดูแลกันทั้งๆที่ไม่ได้รักกันแล้วเขาทำไปทำไมเชิญชวนให้ไปดูกันนะฮะมันไม่ได้ยากมีคำพูดอันหนึ่งที่พี่ก้องฤดีพูดก็น่าสนใจเหมือนกันซึ่งเราไม่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนคือว่ามันเป็นหนังที่มีผู้หญิงแก่เป็นนางเอก ซึ่งมันหาไม่ค่อยได้ในหนังไทย แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีหนังเรื่องไหนที่แบบพยายามจะตั้งใจเขียนบทให้ ตัวละครที่เป็น เป็นตัวเมนเนี่ยเป็นผู้หญิงแก่ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ด้วย character แบบนี้มันอาจจะไป touch คนจำนวนหนึ่งได้
และอย่างที่แจ้งกันไปว่านับตั้งแต่ลัดฟ้าไปเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลหนังเวนิสอิตาลี หนังเรื่องเวลาก็คว้ารางวัล Bichato Awards นะคะจากสมาคมนักวิจารณ์อิสระ ก่อนจะคว้ารางวัล Grand Prize นะคะที่เทศกาลหนังนานาชาติที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่น และคว้ารางวัล International People Jury Award จากเทศกาลหนังโปแลนด์ค่ะ รวมทั้งติดหนึ่งใน ยี่สิบห้า หนังอาเซียนแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเว็บไซต์ Asian Movie Pulse ด้วยค่ะ สำหรับหนังเวลาชนโรงฉายในไทยมาตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ